ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับ ริมทะเลบนตึกสูงครับเดี๋ยวจะลองติดต่อกับ Hotel Sierra One Alpha Bravo Hotel Sierra One Alpha Bravo จาก Echo Two Four Uniform Uniform Oscar Hotel Sierra One Alpha Bravo จาก Echo Two Four Uniform Uniform Oscar
Echo Four Uniform Uniform Oscar
ครับ Echo Two Four Uniform Uniform Oscar ทดสอบสัญญาณครับ คิว ที เอช พัทยาครับ
พัทยาถูกต้องครับ
ครับผมเครื่องมือถือสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณร้อยเมตรได้ครับ
สายอากาศครับ
มือถือเสาสไลด์เจ็ดท่อนครับ
ทราบ Echo Two Four Uniform Uniform Oscar จุดใดของจังหวัดชลบุรีครับ
อยู่ที่พัทยาเหนือครับหาดวงอมาตย์ครับริมทะเลครับเป็นตึกสูงนะครับริมทะเลครับ
คำว่าโมอมาดชื่ออีกครั้งสถานที่สิ่งใดครับ
หาดวงอมาตย์พัทยาหาดวงอมาตย์พัทยาตึกสูงริมทะเล
พัทยาเหนือกลางใต้
พัทยาเหนือครับ
อาคารสูงกี่ชั้น
สี่สิบสาม
ชั้นที่เท่าไหร่นะครับ
สี่สิบสามครับสี่สามสี่สาม
สาม Echo Four Uniform Uniform Oscar บนอาคารสูงริมหาดชายทะเลพัทยาเหนือหาดวงอมาตย์บนอาคารชั้นที่สี่สิบสามมือถือสายอากาศชักรับสัญญาณระดับ คิว เค สามเกือบสี่ เอส พีเตอร์เลขห้าครับ
ครับทราบเลยครับขอบพระคุณครับผมรับฟังศูนย์ได้ระดับห้าชัดแจ๋วครับผม คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ขอบคุณครับ
สามเจ็ดสิบสาม Hotel Savannah ห้า Bravo สิบห้าสองหก